สวัสดีครับผม กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม สับปะรดปันสุขนะครับผม จากพลายวันชัยครับผม ถึงบ้านแล้วนะครับ ให้เชอรี่นะครับผม โอ้ ทางเละมากเลย กล้วยครับ กล้วยด้วยนะครับ กล้วย 5 ถุงนะครับ กราบขอบคุณนะครับผม กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่เมตตาเชอรี่จังนะครับผม จัดการให้กล้วยเชอรี่นะครับผม กินไม่ได้สับปะรด โอ้ เอาไปก่อนนะครับ สามถุงก่อนครับ ขอบคุณสวยเลย ขอบคุณสวย สวย ครับ โอ้ ใหญ่สวยๆ เลยนะครับผม ครับผม กราบขอบคุณนะครับผม กราบขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตาเชอรี่จังนะครับผม กราบขอบคุณครับ กราบขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่เมตตากล้วยเชอรี่จังนะครับผม รับมาจากพลายวันชัยนะครับผม จากต้นสับปะรดปันสุขนะครับผม กราบขอบคุณมากๆ เลยนะครับผม กล้วยเอาไปก่อนสามถุงนะครับผม ยังเหลืออีกสองถุงนะครับ อยู่ กินแล้วจะได้เฮ็ดเด็ดจริงๆ กราบขอบคุณอีกครั้งนะครับผม กินเยอะก็นั่นนะครับ ผมกลัวมันจะท้องถ่ายไม่ออกนะครับ สับปะรดก็ค่อยผสมกินอย่างอื่นไปด้วยนะครับ โอ้โห <laughs> เจอกล้วยชุดใหญ่เข้าไป นิ่งเลยครับผม เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะครับผม สวัสดีครับผม